สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ กลายเป็นด้อมเร่ร่อนกันเลยทีเดียว หลังนายหญิงกามินแจ้งว่าจะไม่ได้มาไลฟ์แต่ก่อนจะไม่ได้มาไลฟ์นายหญิงของเราก็ได้มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ ให้ได้หายคิดถึง และมีบางช่วงบางตอนของไลฟ์นายหญิงกามินก็ได้เล่าถึงสิ่งที่ชาลีทำให้ ในวันที่กามินกลับเกาหลีไปทำงานที่เกาะเซจู กามินได้เล่าว่าได้เลือกของออนไลน์ใส่ตะกร้ารถเข็นเยอะมากๆ ชาลีได้เข้ามาดู และได้จ่ายเงินซื้อให้กามิน ครบทุกอย่างที่กามินได้เลือกใส่ตะกร้าเอาไว้ ซึ่งหลังจากกามินได้เล่าเรื่องราวดังกล่าว ให้แฟนคลับได้ฟัง ก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิเช่น คนอะไรนะ ปากแข็ง แต่พอแฟนไม่อยู่ก็กลับโรแมนติกมากๆซะอย่างนั้น น่ารักมากๆ ใส่ใจแฟนที่สุด กามินโชคดีมากนะรู้หรือเปล่า ชาลี นายสุดยอดมากจริงๆ ไม่เสียแรงที่ติดตาม กามินโชคดีมากๆ ผู้หญิงหลายๆ คนคงต้องอิจฉากามินแน่นอน คนที่บอกว่าไม่โรแมนติก ไม่หวาน เขาก็พูดแค่หน้ากล้อง แต่หลังกล้องเขาทำทุกอย่างตรงกันข้ามกันหมดเลย นับถือใจนายจริงๆ ชาลี แค่วันที่กามินอยากกินปลาหมึก ชาลีสั่งยำวุ้นเส้น มีปลาหมึกมาแค่4ชิ้น กามินงอน ชาลียังออกอาการเครียดเลย เขาใส่ใจทุกอย่างจริงๆนะ เรียกได้ว่ากามินก็ได้เล่าเรื่องราวดีๆ ที่ชาลีทำให้จนหมด ซึ่งเป็นการขิงเบาๆ ที่น่ารักที่สุดเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ